นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ทาง FC นะครับ มา สักการะนะครับ ถวายองค์ปู่ปริจิตรนะครับ แต่เช้านะครับ มาจากชลบุรีนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านนะครับ ฝั่ง ซ้ายมือของท่านนะครับ จะเป็นห้องน้ำนะครับ โดยสวนหย่อมไปนะครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็มีนะครับ FC ที่จะมารำนะครับ สองท่านนะครับ เห็นแจ้งมาบอกว่าจะรำเองนะครับ ดูชุดแล้วก็สวยนะครับ เรามาลุ้นนะครับว่าเพื่อนเป็น FC และเพื่อนจะรำ คล้ายกันกับ นางรำเราหรือเปล่านะครับ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณมานะครับ เพิ่นบอกว่ามาเมื่อสักครู่นี้เพิ่นบอกว่า เพิ่น ได้ใบสีหนึ่งพานเพิ่นบอกว่าหาคู่นะ พอดีได้คู่พอดีเลยมาที่นี่ได้คู่พอดีเลยนะครับ โอ้โชคดีมาก เป็นทัวร์แรกนะครับของวันนี้ นะครับ
คนละที่ใช่ไหมคะ
YouTube เราก็เตรียมกล้องนะครับ เพราะว่าเพิ่นจะรำเอง
ที่แรกว่าจะจ้าง YouTube มาแหละแต่มาเองรำเองดีกว่า
โอ้ รำเอง
เขาจ้างคนคนละ300ต่อคนที่เนี่ย 3 คนก็900เออ รำถวายเอง
มาเองรำเอง
มาแก้บนนะครับแก้บนหลวงปู่ปริจิตรแล้วก็ขอ พร วันนี้ก็มาจัด หนึ่งเพลงเนาะนะครับ
เช้าไปตลาดกันแม่นี่ซื้อของเต็มตี 3ซื้อแล้วแต่ยังไม่หุงข้าว รอบ ปฐมฤกษ์เอาแค่แบบว่า
เฮ้ย
อยู่ที่นี่กี่คนมันยังไม่ได้ตกน้ำมาเวออะไรเลย
ไม่ต้องรำนะ เพราะนั่นนะพอเพลงขึ้นอย่ารำนะ
เปิดพรุ่งนี้
เดี๋ยวจะไม่ใช่สองจะเป็นสามสี่ห้าใครไม่รำไม่รวยนะคะ
มาแล้วต้องรวยค่ะ
ไปที่ปอนที่ ถ้าใครไม่รำไม่รวยเราไม่ยอมรับ ยอมรับพ่อ พอบอกมาลำนะลูก
เดี๋ยวเราถ่ายคลิปก่อนเนาะแม่เนาะ
ใครไม่รำไม่รวย
เดี๋ยวค่อย ลูกกี้โทรหาแม่มา
มันบอกแต่หวานนี่
เออเออ
ต้องรางวัลที่หนึ่งที่สี่ที่ห้าก็รำได้ สามตัวตรงนี้
ลูกกี้ได้บอกไหม เออ มันก็คงมีอยู่แค่นี้แหละ
โอ้ ไม่โลภนะคะ สองใบ ใบคือไม่โลภ
วันนี้วันดีพรหมฤกษ์เด้อ มีอาหารตามสั่ง
แล้วมันถึงวันนั้น
โอ้ พักที่วานอน
ไม่ แม่เขาให้แต่ง
เออ รู้แล้ว สีขาวมันก็เข้ากับเสื้อพอดี
มาทั้งหมด สอง
เออ ก็อยู่กันไม่กี่คนอยู่แล้ว
ก็ให้สมหวังทุกสิ่งอย่างนะครับ ที่เดินทางมาขอพรองค์ปู่นะครับ องค์ปู่ก็
เพราะว่าวันนี้จะไปหลายที่ด้วย
พี่จะรอจะไปหลายที่เหรอ
อืม
ก็ใกล้วันนะครับ ใกล้วันแล้ว ปู่ก็พา